เตรียมร่อนไปบ้านแฟนปีหน้าวาวาแง้มธีมวิวาห์สุดหวิว หลังจากที่ประกาศศักดาความเซ็กซี่อยู่บ่อยๆ นางเอกสาวขาวหมวยก็กลายเป็นนักแสดงสายแซ่บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวาวานิชา ซึ่งก็ไม่น่าแปลกอะไรเพราะทรวดทรงองค์ประกอบอันแสนละมุนของสาวเจ้านั้นสมกับแล้วกับการอวดโชว์ให้แฟนๆได้ชม ซึ่งพักหลังๆ เธอกับแฟนหนุ่มมักจะโพสต์โมเมนต์หวานๆราวกับจะแต่งงานเร็วๆนี้ และกับประเด็นนี้วาวาได้เปิดเผยเอาไว้ว่า แฟนแฮปปี้กับหุ่นในตอนนี้มากค่ะ เพราะเขาอยากเห็นเราแข็งแรงแต่น้ำหนักไม่ได้ลด เขาไม่ห่วงนะคะ เวลามีหนุ่มๆมาคอมเมนต์เขาก็ไม่ว่าอะไรเลย เคยเจอข้อความส่งรูปแปลกๆมาบ้าง แต่ก็บล็อก ก็ลบไปค่ะ ซึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้วอาจจะกลับไปบ้านแฟนช่วงกลางๆปีหน้าก็มี plan จะจองตั๋วบ้าง ถามว่าหลังใส่ชุดเจ้าสาวถ่ายรูปลงอินสตาแกรมก็ทำเอาหลายคนถามถึงเรื่องแต่งงาน วาวาเผยว่ายังไม่แต่งนะคะ น่าจะอีกสัก 2-3 ปีเลย ตอนนี้ใส่ชุดเจ้าสาวก็คิดว่าตอนงานจริงคงจัดเป็นธีมเป็นปาร์ตี้แล้วทุกคนใส่บิกินี่ทั้งหมด จะได้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใส่ชุดใหญ่ๆมา คิดว่าจะทำแบบนี้จริงๆ เพราะเป็นตัวตนของเรา